ต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับพาแฟนมวยย้อนกลับไปดูสุดยอดคู่มวยในอดีตครับ วันฉลองศิษย์ซ้อน้องเจอกับขุนศึก
ศึก
พี เอ็น ยิม
ซ้าย
ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับ ศึกเกียรติเพชรวันที่หก
ใช้
พฤศจิกายนปีห้าสองนะครับที่เวทีมวยลุมพินี
ซ้ายของ ศึกเพื่อวัดระยะ
จัดโดยโปรโมเตอร์ฉุนเกียรติเพชรนะครับ
โอ้ยเจอแข้งซ้ายของวันฉลองเข้าไป
คู่นี้ชกเป็นคู่ประกอบรายการนะครับ
นี่เตะลำตัวเลยครับวันฉลอง
วันนั้นนี่ คู่เอกนี่อนุวัฒน์แก้วสำลิดนะครับแพ้คะแนนยอดซุปเปอร์ปืนรัตนา
ต้านทานไป
หรือว่านาราธิกุลครับวันเฉลิมศิษย์ซ้อน้อง
คู่นี้ต้อง
เอาชนะคะแนนฟ้าใหม่สกินเดลยิมครับ เสกสรรอขวัญเมืองแพ้ฤทธิเดชวอวันทวีแล้วก็มีลุงเพชรวอลุงนิรันดร์ชนะอินทรีขาวราชานนท์ครับ ส่วนคู่นี้ติดตามกันครับวันฉลองจากหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนขุนศึกจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น เก๋าด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้
วันฉลองวางซ้าย
กระดูกขัดมันแล้วครับ รูปร่างช่วงชก ใกล้เคียงกันทุกอย่างครับ
แล้วคือ
เดี๋ยวดูครับว่าเกมการชก
ศึก
สนุกดุเดือดขนาดไหนนะครับ นำเอามาให้แฟนมวยได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเชื่อว่า
นี่ก็วางซ้ายโอ้โหจังหวะสวย
แฟนมวยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนฮะ
แล้วคืน คืนด้วยซ้ายแ
แข้งซ้ายของวันฉลอง
ลูกนี้จะแจ้ง
ลูกศิษย์ของเสี่ยชนุทองผสมครับยุคนั้น ก็มีวันเฉลิมวันฉลองครับที่เป็นศิษย์รักของเสี่ยชนุ
สลับ
ต่อยทีไรเดิมพันทุกทีฮะแล้วก็เดิมพันเยอะด้วยฮะ
นี่เจอฮุกซ้ายของขุนศึกก็ไปหน้าหงายเลยครับ
ไฟหนึ่งนี่เป็นล้านๆฮะ
เหลือไม่ได้ครับ
ยกนี้ยกที่สองนะครับก็ยังไม่เร่งอะไรมากมาย
ตราย โอ้
ขุนศึกคนนี้นี่ไม่ธรรมดาครับเคยปะทะพวกวันเฮงมีนะโยธินมาแล้วฮะ
ขวาและเตะซ้ายของวันฉลองแม่โดนเกี่ยวและเสียหลัก
ต่อยมวยดังๆในสายศึกเพชรยินดีมาโอ้โหเกือบจะทุกคนแล้วครับในเวทนี้ ส่วนวันฉลองนี่ก็เป็นเบอร์ต้นๆของศึกเกียรติเพชรเช่นเดียวกัน
รางวัลดูเดือดประจำเดือนนั้นจะ
นะครับ โคจรมาพบกันถูกคู่ถูกเวลาเหลือเกินครับแข้งซ้ายของวันฉลอง
คว้ามาครองอีกหรือเปล่า หลวมเข้ามานี่เจอซ้ายของวันฉลองตั้งอยู่มีหมัดซ้ายสลับ
เตะแล้วพับคาเลยครับ ชิงจังหวะกันครับแข้งซ้ายของวันฉลอง ขุนศึกโยกครับเป็นมวยที่อาวุธหนักแรงมากครับขุนศึกคนนี้ แข้ง
สองแรงบวก
หมัดศอก
ดูครับ มีที
จังหวะนี้โดนถีบหงายท้องเลยครับแม่เสียเหลี่ยมครับ
ดอกนี้ แม่ชุดดำนี่เสียหายเลยครับเสียหายเลยครับดอกนี้หมดยก
หมดยกที่สอง หมดสองยกราคาวันฉลองต่อห้าสี่
ไปดูลูกดอกนี้ของวันฉลองครับให้ต่อนานๆครับห้าต่อสี่
ยกสามครับตามต่อ เดี๋ยวดูครับว่าเกมการชกนี่ มีจุดพลิกผันตรงไหนนะครับดูไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ แฟนมวยหลายคนอาจจะเคยดูแล้วนะครับแต่ว่าดูอีกก็มันอีกครับคู่นี้
รู้สึกนั้นมีเจาะยาง
โอ้โหฮุบซ้ายฮุบขวาของวันฉลองครับ
เจอฮุกขวาของ วันฉลองเข้าไปนี่หน้าสั่นเลยครับขุนศึก
ผลักออกฮะแข้งขวาของขุนศึก
เบียดเข้าไปวางขวา
แข้ง
ต้องบู๊ต้องเดิน
พลังแข้งของขุนศึกนี่แหมก็ไม่ได้เบาไปกว่าแข้งซ้ายของวันฉลองเลยครับดูฮะ
เร่งครับ ซ้าย อาวุธนั้นทานกันเลยครับ
พยายามจะต่อยหมัดแล้วหาจังหวะเตะซ้ายครับวันฉลอง
ไปวางขวามีฮุกซ้าย
เอาละครับดูครับบู
เปิดเกมรุกเข้าใส่กันเลยเข้าคืน
จังหวะนี้ครับแข้งขวาของขุนศึก
มีลำตัวสลับ
ยังไม่ได้จังหวะครับวันฉลอง รอจังหวะแล้วครับรอหวดแข้งซ้ายเน้นๆครับ
ฉากนี่ครับวางซ้าย
อาชีพถนัดของวันฉลองศิษย์ซ้อน้อง ขวาติดบังแข้งที่สองเข้าครับมีศอกครับ
ขวา
เอาละครับยกนี้เริ่มจะทำได้ดีครับทางด้าน
โอ้โหหลวมเข้าไปที่เจอซ้ายของวันฉลองที่ตั้งไว้เลยครับ
ขุนศึก แข้งขวาของขุนศึกนี่เตะได้แม่นฮะ
ขวาสลับ แลกกันทีต่อทีแล้วครับ
จังหวะนี้โอ้โหดูฮะขุนศึกหักเอาวันฉลองล้มลงไป
ไม่มีใครโอ้โหเจอลูกแข็งแกร่ง ศึกเข้าไป
เหลี่ยมตัวนี่ไม่ธรรมดาเลยครับขุนศึกคนนี้
โยกเข้าหา
ดูครับว่า วันฉลองนี่
จับจังหวะวางซ้ายเจอซ้ายขุนศึกโต้
จะแก้เกมยังไงครับยกนี้ดู ทรงมวยเริ่มจะเป็นรองแล้วนะครับ
ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับตั้งแต่ยกแรก
โอ้โหแข้งขวาเบิ้ลมาสองเลยฮะ
ดูครับซ้ายและขวาสองครั้งของขุนศึกเบียดเข้าไปเจอซ้ายนี่ครับ
ซ้ายของวันฉลองโต้คืน ดูครับแลกกันหนักๆทุกลูกครับโอ้โหจังหวะนี้
อาวุธของขุนศึกนั้นดูรุนแรงกว่าแล้วก็เยอะกว่าครับ
กวาดล่างแล้วก็หวดตามครับ แม่เสียอาการครับวันฉลอง
ฉลองขยับเข้าหาบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้นี่เริ่มจะ
โยกหาเหลี่ยม
พลิกกลับแล้วนะครับ
วางซ้ายแต่ไม่รุนแรงนะครับ
ยกนี้นี่ขุนศึกทำได้ดีเห็นชัดเลยครับ
เจอ ขุนศึกนั้นดันไว้
แข้งซ้ายของวันฉลองเอาละครับเริ่มจะเตะได้คืนมาบ้างครับช่วงปลายยก
นี่ครับล็อกล่างนั้นกรรมการไม่ล็อกแล้วครับลุมพินี
วงใน ไม่ค่อยถนัดทั้งคู่เลยครับไม่ใช่มวยเข่าอาชีพครับ ทั้งคู่นี่เป็นมวยเตะต่อยนะครับ
เบียดยังคู่ขี้ครับราคานั้น
วัดกันที่จังหวะวางแข้งเลยครับคู่นี้
วางขวา
แข้งซ้ายของวันฉลอง
วางซ้ายเจอซ้ายคืน
ซ้ายคืนครับโดนเขี่ยนล้มลงไปครับ
ยกแล้วเททิ้ง
ทางด้านขุนศึก ช่วงปลายยกที่สามฮะ
มีหมัด
พยายามต่อยหมัดครับวันฉลอง
โอ้โหนี่ครับชวนทะเลาะกันเลย
วันฉลองนี่ ประเภทเครื่องร้อนช้าแหละครับหมดยกที่สามครับ
สองแรงบวก ศึกหมดยกที่สาม
ยกนี้ราคายันเสมอที่ขุนศึกนะครับ
เริ่มเห็นแล้วครับว่าลูกเก๋าของขุนศึก
ยกสี่ครับตามต่อ
เบียดเสียดสีแล้วได้เปรียบครับ
วันฉลองนี่เป็นประเภทชอบเร่งยกสี่นะฮะ
การแยกกันที่ขุนศึกครับ
เดี๋ยวดูครับว่ายกนี้
มากันต่อยกที่สี่เบียดเข้าไปเจอแข้งซ้าย
จะเร่งผ่านหรือเปล่าพยายามจะหาจังหวะดักเตะซ้ายครับ
ขุนศึกเริ่มเปิดเกมเข้าหาแล้วครับมีอาวุธ
นี่ครับแข้งซ้ายเน้นๆเลยครับวันฉลองซ้ายอีกทีนึงครับ
ต้องเบียดต้องแลกแล้วครับวันฉลอง
ซ้ายยาวๆซ้ายคืนครับขุนศึก
โต้ซ้ายเจอซ้ายของขุนศึกเบียดเข้าไป
กาฬสินธุ์เจอขอนแก่นครับจังหวัด
นี่ครับ
ติดกันแล้วฮะ
ล่างมีบนสลับ
อือหือนี่ครับมีแข้งแลกกับหมัดซ้ายของวันฉลองครับ
ถีบ มาโอ้ย
เอาละครับยกนี้วันฉลองทำได้ดีขึ้นมาครับ อย่างที่บอกครับเป็นยกเก่งของวันฉลองเลยครับยกสี่
ไม่ชัดเจนครับกรรมการแยกออก
ขุนศึกก็พยายามจะหาจังหวะนะครับ วงในรัดล่างแต่ตีไม่ถนัด
ว่าจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ตรงไหน
แข้งขวาครับขุนศึก
ขวา
ซ้ายของวันฉลอง โอ้โหดูครับแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นแหละครับ
เบียดเข้าหามีหมัด
ขวาครับซ้ายคืน
วางขวานี่ครับ
ดูครับ
วางซ้ายมีศอกครับโอ้
แลกกัน อาวุธนี่ทันกันเหลือเกินครับ
เจอเข้าไปเต็มๆเลยครับดอกนี้ของ
ไม่มีใคร
ขุนศึกนั้น
ยอมใครเลยครับโอ้โหหมัดแม่วันฉลองโดนหมัดหน้าหงายครับ
โอ้นี่ครับมีหมัดสลับ ฉลองโดนเข้าไปนี่หน้าหงายเลยครับ
ขุนศึกได้ใจเดินต่อยครับ
มีอาการพออาการขุนศึกเบียดเข้าหาอีก
เอาละครับตอนนี้นี่มาถ้าเป็น
โดนต่อโดนนี่ขุนศึกนั้นดู
กีฬาวิ่งนี่ก็เกือบจะร้อยเมตรสุดท้ายแล้วครับโอ้โหฟันศอกครับขุนศึก
ยืนอยู่ได้ได้ ศอกขวา
วันฉลองขวางฮะ
แก้ไม่ตกครับวันฉลองเจอศอกซ้ายอีกแล้ว
ขวางแล้วเสียบครับ ขุนศึกหาเหลี่ยมตีเด้งตีเข่าซ้ายครับ
ล็อกในหมุนแล้วตี
โอ้โหวันฉลอง
ดูครับมีลูกเตะล่าง
มาจะฟันศอกเขาครับแต่โดนเขี่ยขาหน้านี่ล้มลงไปครับ
เสียเหลี่ยมแล้วหัวกระหม่ำราคานั้น
เสียเหลี่ยมครับจังหวะนี้แข้งซ้ายของวันฉลองเอาแล้วครับ
เริ่มแล้วครับ เริ่มขยับ ขุนศึกเบียดเข้าหาอีก
ได้คืนมาหนึ่ง
ชวนทะเลาะแล้วครับเตะต่อยลำตัว
ขุนศึกต่อยท้องครับ ดูวงในใครตีใครครับ
ล็อกใน หมุนหาเหลี่ยม
ไม่ถนัดกรรมีการแยกฮะ
ต แม่
แม่คู่นี้นี่วงในนี่แทบจะไม่มีเลยนะฮะ
เบียดแล้วดูความแข็งแกร่งนั้นได้เปรียบครับขุนศึก
วัดกันที่วงนอกครับแข้งขวาของขุนศึก
ตั้งรับจับทางไม่ดีเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ
โอ้โหชิงเตะก่อนแล้วก็ทำได้ดีครับ
ขยับเข้ามาเจอที่
วันฉลองตั้งรับเยอะไม่ดีนะฮะอ้าวซ้ายคืน
จุดนี้ครับเริ่มได้เปรียบเลยครับมีหมัด
โอ้คู่นี้นี่โอ้โหโดนศอกครับมาวันฉลองโดนศอกโดนหมัดนี่
เสย นี่ครับมีหมัดอีกแล้ว วันฉลองนั้นโดนเข้าไปหน้าหงายเลยครับแม่
หน้าหงายหน้าสะบัดทุกทีเลยครับ เสียอาการฮะวันฉลอง
เลือดกำเดาเริ่ม
เอาละครับช่วงปลายยกที่สี่
ไหลย้อยลงมาเลยครับวันฉลอง
ขุนศึกมาได้หมัดช่วยฮะ ขยับเดินต่อฮะขุนศึก พี เอ็น ยิม
เบียดเข้าไปหาอีก
หรือว่าขุนศึกสิทธิ์เจชวนนะครับสมัยต่อยภูทร
รอจังหวะคืน
แข้งขวาครับซ้ายคืนครับวันฉลองพยายามจะเกี่ยวล่างเอาไม่ลงฮะ
คืนด้วยขวา ล่างแล้ว ตี
โอ้โหดูครับยกนี้นี่เร้าใจเหลือเกินครับ
ดูครับยกนี้ยกสำคัญแล้วครับ
เดินต่อครับขุนศึก
ขุนศึกนั้นรู้ครับจะเบียดเข้าใส่แล้ววางขวา
แข้งขวาครับ คือชิงเดินแล้วก็ชิงออกอาวุธก่อนครับทำได้ดีเหลือเกินครับขุนศึกเพียรยิมขวาอีกแล้วครับโอ้โห
นี่ครับขวาอีกแล้วครับเตะแล้วคาเตะแล้วแทง
วันฉลองโต้ไม่ได้ด้วยครับ
วันฉลองเริ่มถนัดครับ
มาเสียหายครับช่วงปลายยกหมดยกที่สี่ครับ
เริ่มจะมั่นอกมั่นใจแล้วครับหมดสี่นั้น
ขุนศึกขยับต่อถึง ห้าหนึ่ง เลยครับ อ่ะมาดูยกสุดท้ายครับวันฉลองจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า
แก้ ต่อ วันฉลอง อ่าตอนนี้ช่วง
จะแก้ไข
แล้วยก
สถานการณ์ยังไงครับเป็นรองถึงห้าช่วงตัว
ฉลองรู้ว่าเป็นรองต้องเดินแล้วครับ
ขุนศึกดักเตะ ขวาครับวันฉลองพยายามจะ
ขุนศึกวางขวา แทง
ขยันเตะซ้ายมากขึ้นครับ อืมจังหวะนี้แม่เสียหลักล้มลงไปครับ
เตะล่าง ขมอมเลยครับขุนศึก
แข้งขวาครับขุนศึก
รองเริ่มส่งเสียงครับ วันฉลองเบียดเข้าไป
จังหวะนี้ใครตีใครใครตีใครใครล้มอยู่ล่างครับแม่
อยู่บนครับ
ต่างก็ล้มด้วยกันทั้งคู่แหละครับ ดูครับ ห้าหนึ่ง นี่ถือว่ายังมีโอกาสกับวันฉลองไม่ถือว่าห่างมากฮะ
เบียดเข้าไป
พยายามจะเร่งขึ้นมาแล้วก็เร่งเตะซ้ายโอ้โหมีหมัดมีศอกครับขุนศึก
ตั้งรับจับทางมากไม่ดีครับ
พยายามจะเข็นให้ล้มเอาไม่ลงฮะ
พยายามจะใช้เหลี่ยม
โอ้โหวันฉลองก็เร่งสุดชีวิตครับยกนี้ ยกห้านี่
เจียวจ้าวครับ
แหมดูครับแข้งซ้ายโอ้โหแข้งนี้
เดิน
โอ้เตะดอกนี้นี่สะเทือนไปทั้งร่างครับ ราคานี่ลดหวบห้าบลงมาแล้วครับตอนนี้
มัวแต่ตั้งรับ
แม่ถือว่าเป็นยกที่วันฉลองทำได้ดีครับยกสุดท้าย
โต้
นี่ครับชิงเตะซ้ายแล้วก็โอ้โหแล้ววัน
ลัดแล้วพยายามจะ
ไม่ล้มด้วยครับ ยกนี้เอาแล้วครับ ได้คนละยกหรือเปล่าครับยกสี่นี่ขุนศึกยกห้านี่ดูเหมือนว่ายกนี้วันฉลองจะทำได้ดีกว่านะครับ
แน่นขึ้นแน่นขึ้นครับนี่ครับ
แข้งขวาครับขุนศึกวันฉลองยังไงครับหวดแข้งซ้ายคืนซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
ซ้าย แล้ว เบียดวางซ้าย วางซ้าย
โอ้โหตอนนี้นี่สถานการณ์ปั่นป่วนแล้วครับ เอาละครับวันฉลองมั่นใจแล้วครับ
เอาละครับ
ทีมงานบอกพอเลยครับเสียชนุโบกครับ
โบกให้พอครับ
พอใจผลงานยกนี้เหลือเกินครับส่วนขุนศึกก็
ตัดสินใจเองไม่ได้
ไม่เข้าเหมือนกันครับ
ไม่ได้
พอใจผลงานยกสี่
สามท่านตัดสิน
ก็คิดว่าตัวเองทำได้ดีเหมือนกัน
ล็อกกันร้อนไปหมดเลย
นะครับ เอาละครับแบบนี้วัดดวงแล้วครับ
กรรมการนั้น
เดี๋ยวดูครับ
ชี้ไปยังขุนศึก
กรรมการจะชูใครเพราะว่านักมวยทั้งคู่นี้ไม่เข้าแล้วครับ
ต่างคนต่างมั่นใจ
โอ้โหชูไม้ชูมือแล้วก็โอ้โหยืนคนละ
อยู่ที่กรรมการ
ฝั่งเวทีเลยครับ
ครับ
วันฉลองก็มั่นใจขุนศึกก็มั่นใจครับ
ทำท่าใจ
แม่คู่นี้จะว่าไปแล้วนี่ก็ตัดสินลำบากนะครับเพราะว่า
จะแซง
ยกสี่ขุนศึกได้ยกห้าวันฉลองได้ครับ
แต่ไม่
อ่ะเดี๋ยวดูครับกรรมการชูใคร
ต้องการจะ
ชูสองมือเลยครับเสมอกันไปครับ โอ้โหดุเดือดเร้าใจเหลือเกินครับคู่นี้ วันฉลองนี่เสียดายครับ เร่งมาได้ดีครับแต่ว่ายังดีไม่พอครับ
วันฉลอง
ยังไม่ผ่าน
วันฉลองศิษย์ซ้อน้องกับขุนศึก พี เอ็น ยิมครับ